สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นทุกดินแดนค่ะ เอ่อเจอกันกับรายการตื่นแล้วไปไหน คือจังแบบตายแล้วไปไหนฮะนะตื่นแล้วไปไหนวันนี้เป็นรายการเอ่อติดตามชีวิตผู้ใหญ่บ้านชยพลนะคะ วันนี้ตื่นแล้วไปใสผู้ใหญ่บ้านภาพเป็นยังครับวันนี้
วันนี้ก็จะ ซื้อท่อนะครับ
ไปร้านวัสดุ
วัสดุก่อสร้าง
วัสดุก่อสร้างไปซื้อท่อ
เพื่อไปซื้อท่อนะครับจะมาทำ
ทำอะไรคะ
บ่อปลาครับ
บ่อปลา
จะทำที่เปิดน้ำนะครับใส่ บ่อปลานะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมด้วยกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ติดตามชีวิตผู้ใหญ่บ้านชยพลมือหนึ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่
ในวันนี้นะครับ ในวันนี้ เราจะอยู่ที่นานะครับ
ไปหน้าครับไปหน้าไปหน้าผ้าออกแต่แดด
ไปดูกันนะครับ
ถึงแล้วร้านวัสดุของเรานะคะ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิลงไปซื้อวัสดุ ซื้อหยังคะซื้อทอ เอาผู้ใหญ่ใจเข้ามัดใส่อันกระจกรถแนวนี้เลยติ
อืม
คือบ่มัดใส่ข้างบนหลังคาแล้วก็แห่ไปคือบังไฟนี่
มันบ่อันตรายโอ้
ขอบคุณนะคะเรียบร้อยแล้ว
มันมันมันบ่ปลอดภัย
แล้วเราก็จะกลับ ซื้อทอไปเฮ็ดหยังนี่
นี่ เปิดใส่บ่อเลี้ยงปลา
เปิดน้ำใส่บ่อเลี้ยงปลาอะ ถึงที่นาแล้วนะคะเรากำลังเตรียมการเพิ่นว่าสิ ต่อน้ำมาใส่ บ่อ บ่อใหม่เด้ค่ะนี่กำลังเฮ็ดใหม่สิเปิดน้ำใส่แล้วก็ แช่ให้ให้ เขาเอิ้นหยังฮึ ผู้ใหญ่ เขาเอิ้นอิหยัง แช่ให้ปูนมัน มันมัน มันไม่มีพิษอ่ะเขาเรียกอะไร
ใช้พิษดิ
เอาไม่รู้สิ คือปูนมันเป็นปูนใหม่ถ้าเลี้ยงปลาเลยทันทีปลาก็ตายเป็นบ่
เป็นกรดเป็นด่าง
เป็นกรดเป็นอิหยังก็บ่รู้ล่ะ ที่นี่ก็เลยจะมาต่อแล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ เอา ต้นกล้วยมาแช่ไว้เป็นภูมิปัญญาสมัยโบราณ ฆ่าเชื้อประมาณนี้แหละ ทำไมต้องต่อท่อคะ ทำไมต้องต่อท่อ
สายเราสั้นไง สายเราไม่ถึงไง นี่เลยต้องต่อ
นี่ อันนี้เป็นสายต่อมาจาก
ที่จริงต้องต่อท่อไว้เลยแหละแต่ว่าไม่มีงบ
บาดาล
งบหมด
ใช้สายยางไปก่อน
งบหมดแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายให้ฟังฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป็นเป็นบาดาลตรงรถจอดน่ะเนาะ จอบาดาลจอไม้คือกัน แล้วเอาเอาซัมเมอร์ลงไปใส่แล้วที่นี่ก็ต่อสายสายยางมา เออที่จริงอยากต่อท่อแหละแต่งบหมดก่อนงบเฮ็ดบ่อเบิดแล้ว ก็เลยต่อสายยางมาแล้วก็ ที่นี่สายยางนี่มันจะเลี้ยวขึ้นบ่ได้มันบ่มันจะพับมันบ่
แม่ มันจะงอ
มันจะงอ
มันจะพับน้ำมันจะไหล
ก็เลยต้องต่อ ท่อ พี วี ซี ขึ้นไป ทำเป็น งองอขึ้นไปแล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็แช่ต้นกล้วย
เอาข้องอมาให้
เอาผู้ใหญ่บ้านสาธิตท่องจันทร์เบิง
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ให้โอ้
นี่นะครับ เท่ากับสิโตขึ้นไปจังซี่ นี่ ต่อไปจังซี่ใช่ละ เท่ากับสิตัดตรงนี้อีกเท่ากับมันงอลงนี้
สูตรเฮ็ดหาค่ะ <laughs> สูตรเฮ็ดหา
สูตรสูตรงบหน่อยครับบ่มีงบ
สูตรงบหน่อยเฮ็ดมั่วไป หลังบอบอแม่นหลังสิข้างหน้าบอปลานี่เป็นงานหน้าประมาณจักงานนี่ผู้ใหญ่งานหนึ่ง
งานหนึ่ง
ปลูกข้าวเหนียวอุบลนะคะข้าวเหนียวมาจากอุบลเอามาจากบ้านกิกิ ปลูกข้าวเหนียวอุบล กำลังกำลังออกห่วงกำลังสิพ่อเกี่ยว
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนหม่องนี้ละให้เป็นหม่องเลี้ยงปลาหม่องนี้จะเป็นหม่องเพาะว่าซั่นผู้ใหญ่บ้านแล้วว่า เพาะปลาหม่องนี้แล้วก็เอาลงไปเลี้ยง ในข้างหน้าเลย
นี่ บอ
อ่ะ เฮ็ดไปเรื่อย
โอ้คือสูงเถอะล่ะ ว่าจะให้มันต่ำ
สูงจังไดบ่สูงดอกก็ดีเนี่ย ส่วนทางนั้นเป็น หน้าปังเฮ็ดข้าว
ๆไม่ว่าจะให้มันลงมาอย่างนี้เลย
เจ้า ว่าสิเกี่ยวมื้อนี้รถบ่ว่างนะจะเกี่ยวมื้ออื่น
มันจะพุ่งมันจะไม่ดี
เปิดแล้ว ให้น้ำกำลังมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค อุ้ยน้ำแห้งค่ะ ขนาดเป็นเอ่อบาดาลที่เจาะช่วงเดือนเมษา โอ้โหคือแห้งเถอะ มันเลย มันเลยแอนมันเลยแอนบ่อปลาไปเลยแม่ น้ำแห้งเดี๋ยวมันจะค่อยๆลงเพราะว่าเปิดแรกๆว่าดานมันจะเป็นแบบนี้ละน้ำน้ำมันไหลละท่อมันแคบบ่ เออสายยางมันแคบ
น้ำแบบพุ่งพี่น้องเอ้ยน้ำแบบพุ่ง
<laughs> น้ำแบบฟง น้ำแบบฟง
น้ำแห้งๆ อ่ะเด็กๆใครจะเล่นน้ำ
ตอนนี้เราได้สระว่ายน้ำแล้ว
ใครจะเล่นน้ำพุ เร็ว
อ่าเห็นบอมเริ่มคอยลงแล้ว เพื่อแต่ก็ยังเลยอยู่
อ่ะ
ขนาดเดือนเมษาได้นี่น้ำบาดาลยังแห้งว้าว เปียกฉัน บ่อปลามีทั้งเบิดสี่บ่อจะเป็นบ่อ น้อยๆเออสองบ่อแล้วก็บ่อทั้งนั้นจะกว้างกว่าน้อยนึง
ที่นี่เขาต้องตัดไม้สั่นไป
เออ เอาไว้ถ้าสำหรับเพาะพันธุ์ลูกปลาตอนนี้ก็มีแผนว่าจะเพาะพันธุ์ปลาช่อนเพราะว่า เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วมากินแปะซะ <laughs> เพาะเองกินเอง เพาะขายลูกนะครับเพาะแล้วก็จะเอาลงไปปล่อยนี่ล่ะตรงตรงหน้าค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้มันเป็นบ่อ
แต่มันพุ่งแห้งแล้วก็ถอดทิ้งเลย
เออเขาก็ถอดนั่นออกว่ะ ไปลองถอดเบิ่งโอ้ยมันอวยมาใส่คน เออบ่เป็นหยังดอกหมุนหมุนได้อยู่ น้ำเป็นจังไดเนี่ยขาวใสสะอาดแล้วบ่
หัว
เอาน้ำคือขุ่นวะ
ซีบอครับแต่เฮ็ดเป็นสีซีบอ
บ่อใดจะเลี้ยงอันใดเนี่ย
ยังไม่รู้ครับต้อง แช่น้ำไปก่อนจะเลี้ยงอะไรบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันครับทีม เตรียมบอไว้ก่อน
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ รอบๆบ่อนะพอเอา เราเฮ็ดดีดีตัวเราเอาบักหุ่งมาปลูก แล้วก็เอาอันก้านบักพร้าวมาปลูกไว้พร้อมคุ้ม
น้ำไหลโจกเลย
ต้นบักหุ่ง อันนี้บักเขียบ สิไปไสคะคุณแม่
แต่บอกอีกหน่อยอ่ะ นี่มันนอนเรียง
ส่วนข้างหลังบ่อปลาเพิ่นเฮ็ดเป็นระบบแบบนี้ เขาเอิ้นหยังนี่สุญญากาศ <laughs> ระบบหยังบุระบบเฮ็ดหา เอาอันท่อสุบไว้ บัดเวลามีน้ำในท่อมันมันก็สิบ่ไหลออก
จักสิขังน้ำอยู่บ่บูอ่าง
บ่ได้อุด เป็นการทดลองเปิดน้ำเทื่อแรกนำ นะคะหลังจากเฮ็ดบ่อแล้วใหม่ๆบ่ฮู้ว่ามันสิกักน้ำอยู่บ่
ทางทางไปอยู่
เออคันขังบ่อยู่นี่บ่จ่ายเงิน
เสียค่าปรับเด้อสั่ง
สร้าง ไปปรับเอาหยังเลา ค่าแรงเลาบ่ทันได้จ่ายอยู่ อันนี้จ้างช่างมาเฮ็ดนะคะแล้วก็ ซอยเพิ่นนะคะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ด ซอยกับซอยกันกับช่าง ก่อเองฉาบเองนี่ล่ะแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิอยู่บ่ ขังน้ำอยู่บ่น้อ
เอ้าไหนท่อ ท่อ เดี๋ยวคุณไปถ่ายมาหัน
ถ่ายบ่ถ่ายบ่ทัน อุ้ย ทำการตัดต้นกล้วยค่ะวันนี้จะเอาไปแช่บ่อปลา
เขาเขาเบิ่งเขานะ
อ่าตรงนี้นะคะเป็นหน้าขาวหน้าปังค่ะชีไร เดี๋ยวมืออื่นนี่เราจะเกี่ยวพ่อมือนี้มือนี้ฝนยังมือสาวฝนลิ่นๆก็เลยบ่ทันได้ รถบ่ว่างนำนะคะมืออื่นรถเพิ่นจะมาเกี่ยวข้าว ผู้ใหญ่บ้านทำการตัดหนึ่งต้น ใส่อยู่ดอกสองบ่อนี่หรือจังใด
คนเดียวพ่อ
ต้นเดียวนั่นแหละเอาไปใส่สองบ่อนั่น
ออกเข้าบาด
โอ้ยฮ้อนแดดคัก
เสื้อนี่เปื้อนต้นกล้วยได้ป่ะ
อืมสร้างมันเสือทูดออกมันเสือเห่า โอ้ย เอาใบมันออกกับแบกไปเจ้า ฮ้อนฮ้อนฮ้อนไปเข้าห่มก่อน ได้ต้นกล้วยมาแล้วค่ะแล้วก็เอามาสับนะคะแช่ไว้ให้
ให้ ลดความเป็นกรดเป็นด่างเป็นเรียกว่าอะไร ลดความความเค็มของปูนนะครับ
ให้ปูนตาย ปูน
ลง เราจะแช่ไว้ประมาณ
นี่ละ
สามถึงเจ็ดวันนะครับ
สามถึงเจ็ดวันแล้วก็
จังหวัดกับปล่อยน้ำออก
ปล่อยน้ำออกแล้วก็
ล้างบ่อล้างหยัง
ล้างบ่อแล้วก็
ตากแดดไว้
ตากแดดไว้
จัก มือหนึ่ง
โอ้กว่าจะได้เลี้ยงเหมือนกันนะคะทำบ่อใหม่บ่อแมนเอาปลาไปปล่อยเลยดิ
ก็เลยตายเลย
เอาปลาไปปล่อยเลยตายเพราะว่าปูนยังไม่หมด
เยละนี่ ฤทธิ์ความของปู
ฤทธิ์หมดเชื้อเออนะคะแช่ไว้ซะก่อน พอผ้าเห็ด
เห็นเขาว่าดอกว่าเฮ็ดตามเขาไปดอกเขาหูคือกันนะ
จักแมนเอาแมนมาติพอผ้าเห็ดเพราะว่าตอนสื่อทอ เอ่อทอมาเพาะพันธุ์กบนั่นเนาะทออันทอปูนนะ เพิ่นกระแสต้นกล้วยจังซี่ล่ะ จักใบใหญ่เอาหยังใส่อีกนอกจากกล้วยเอาหยังใส่อีกบุญ
เดี๋ยวเราก็มาใส่ให้อีก
เออเดี๋ยวเราก็หาแนวใส่
แค่นี้บ่พอเลยเพราะว่าบ่อมันโปนะครับ
<laughs>
นี่นะครับ
โอ้
เอา
ยไม่ต้องทำกันแบบนี้ก็ได้นะ
มานะครับ เอากล้วยไปกินนะครับ
นี่คือสัตว์เลี้ยงของเรา
นี่ครับ
กินต้นกล้วยบอกเป็นอาหาร
นี่คือต้นกล้วยครับ เลี้ยงง่ายครับ เอากินเลยเร็ว
ไม่ ไม่กินไม่กินหรอก
กินเลย
ไม่
เป็นแต่เย็นอยู่เว้ย
กิน
ลงไปเล่นกันนะ
น้ำบาดาลเย็น
ดำน้ำแข่งกันนะคะต่อไปอ้าวหนึ่งสองสาม นิสัยนี่นิสัยอันแท้จริง
จริง
อ้าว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  เอาเบิ้ง ใครชนะวะ
หมูเสียคืออาการที่มีลักษณะคันตาม